เหมือนกันอะ
เอ้าสวัสดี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 ครับทุกคนครับวันนี้เป็น เอาง่ายๆคือทุกคนก็ต่างรอคอยตัวนี้อยู่แล้วคือตัวนี้เป็นตัว Wing นะ Wing MG นะซื้อมาทำไม2กล่อง3กล่องโว้ นะ Mobile Suit นะ Wing Zero นะฮะ เนี่ยเท่ปะล่ะ จากคราวที่แล้วที่มันมีงานที่พารากอนนะเขาก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะตัวเนี้ยความเท่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ MG Wing เนี่ยมันมีออกมาตั้งแต่ตอนปีถ้าเกิดจำไม่ผิดนะหน้ากล่องมันจะเขียนว่าปี 2007 นะฮะอันนี้คือออกมาใหม่คือ ไม่รู้ว่ามันจะหล่อแค่ไหนแต่เขาบอกว่าความที่มันปรับปรุงขึ้นมาคือมันถือปืนได้มันไม่ตกแล้ว2เนี่ย มันเป็น decal น้ำมาให้3เนี่ย ปีกอ่ะมันติดด้านหน้าได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ อีกอันนึง ทำให้ทุกคนเสียตังค์กันเช่นเคย <laughs> นี่หน้ากล่อง art box สวยป่ะเท่นะ
บอกสวยมาก
อันนี้นะ ราคาเท่าไหร่เฮียจำไม่ได้นะเพราะว่าซื้อ เรื่อยเปื่อยนะครับผมดูหน้าข้างกล่องเนี่ยเป็นอย่างนี้ เท่ป่ะแล้วมันแปลงร่างได้ด้วยเห็นไหมดูดิ
ไปบรรยานเหรอ
เนี่ยมันเป็นเนี่ย
ปีกมันทำสวยกว่าเดิมกว่าปีเก่านะพูดถึงเท่าที่ดูอะ
เนี่ย outside atmosphere mode นี่ครับแล้วก็ inside atmosphere mode โคตรเท่อะโคตรเท่อะแกะเลยดีกว่ามั้ง แกะเลยดีกว่ามั้ง
แกะเลยแกะเลยนับแผงนับแผง
แกะเลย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 เฮ้ยนี่ดู
หืม
นี่ดู เอาง่ายๆคือ เฮีย รีวิวแกะกล่องไปให้ดูแล้วแล้วกันแล้วค่อยมาว่ากันก็คือว่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งที่เอามาให้ดูนะครับนับแผงดีกว่า1แผง2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23นะครับเห็นแวบๆเนี่ยนี่ ดีคอน้ำติดกันตาแฉะเลยมึงเอ้ย
โหถี่มากเลยนะ
แล้วก็มี base มาให้ด้วยเห็นไหมมี action base มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เรามาดูในเรื่องของ รายละเอียดเฮ้ยรายละเอียด ล่องเรื่องเนี่ยถือว่าใช้ได้นะฮะอ่ะ นี่คู่มือในการประกอบ Mobile Suit XXXG Wing Zero Gundam Zero EW Ver.Ka นะครับที่ตัวนี้คนรอคอยก็คือว่าตัวเนี้ยมัน collaboration กับKA นะครับหรือว่าคานะครับผมนะฮะตัวนี้ความพิเศษของมันเนี่ยอย่างที่บอกไปคือมี มีคอน้ำมาให้แล้วก็มี base มาให้นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าประกอบแล้วมันจะหล่อแค่ไหนตัวนี้นะเล่มมันก็ใหญ่เหมือนกันคือที่มันแถมมาเนี่ยคือมันจะแถมตัวเดี๋ยวเรามาดูกันคือมันจะมีตัวที่ยึด ด้านหน้าของมันอะปีกที่ยึดด้านหน้าของมันอะ ตรงไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ไปประกอบกันดีกว่าไหมจ๊ะนะฮะแต่เฮียคิดว่าตัวนี้น่าจะขายดีแน่นอนนะไปประกอบกันเลยดีกว่าเพื่อนๆไป เสร็จเรียบร้อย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 สุดๆเลยบอกได้เลยว่า Wing Zero Gundam EW Ver.Ka ตัวนี้นะเฮียบอกได้เลยว่า สวยงาม สวยงามสุดๆสวยงามมากๆเท่มากนะฮะบอกได้เลย ตัวนี้นะ มันสร้างความประทับใจให้เฮียว่า1เนี่ยมันมีวิงอยู่ด้านหลังนะครับผมแต่มันสามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวมันเองนะครับผมแล้วก็ จุดขยับ แขนไหล่หัวเอวขาหรือแม้กระทั่งข้อเท้านะฮะมีความแข็งแรงนะฮะ
Okay.
แน่น นะฮะดี เฮียบอกได้เลยว่า ทุกส่วนที่เป็นจุดขยับของตัวนี้ถือว่า perfect มาก ดีมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดีไซน์ ล่อง จุดขยับสติกเกอร์ ความแข็งแรง perfect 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 บอกได้เลยว่าเท่มากไม่ได้อวย เอาเป็นว่า ขนาด MG ในปี 2020 เฮียบอกไว้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ perfect ที่สุดนะฮะถึงแม้มันจะออกมาปลายปีก็เถอะเฮียบอกได้เลยว่าในปีนี้ Wing Zero Gundam EW อะไรเนี่ยแหละ Ver.Ka เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเทพในราคา 1,800 ถึง 1,900 บาทแล้วแต่ร้านกันดั้มของคุณละกัน ผมบอกว่าตัวนี้ทำไมมันถึงได้สวยสติกเกอร์ใน การการันตีชื่อว่า KA หรือ คาเนี่ยมันเป็น decal น้ำมาให้แล้วเขาบรรจงที่จะใส่ decal ทุกจุดแล้วค่อนข้างที่จะเยอะมากจริงๆแล้วตัวนี้ประกอบไม่นานนะฮะทั้งที่จุดขยับแน่นแต่คือว่าไปเสียเวลาที่ สติกเกอร์ decal น้ำแต่เฮียบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขาให้มาหรือใส่ใจให้มาเนี่ย สวยงาม perfect ทุกจุดนะฮะ
Okay.
ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามันสวยมันเท่มัน ลงตัวซะไปทุกอย่างนะฮะเฮียแอบเอาไปดูแล้วว่ากับตัวปี 2004 นะต้นคลิปเฮียบอกว่า กันดั้มที่มันออกมาตัวเนี้ยเป็น Wing Zero EW Gundam เนี่ยก็คือว่าออกมาในปี 2007 แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันออกมาในปี 2004 นะครับ
Okay.
แล้วก็ 10 กว่าปีจนถึงทุกวันนี้ก็คือว่าปี 2020 ออกมาในเวอร์ชั่น Ver.Ka MG เฮียบอกได้เลยว่าสวยงาม มากๆซึ่งปี 2004 เนี่ย เฮียบอกได้เลยว่ามันก็สวยอยู่แล้วอ่ะมันระยะเวลาที่ 10 กว่าปีที่มันผ่านมาเนี่ยเขาพัฒนาจุดขยับหรือล่องหรือสีสันหรือ detail หรืออะไรเนี่ย ให้มันเหมือนเดิมแต่คือว่า ใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นแล้วกันอ่ะเรามาดูดีกว่าตัวนี้นะครับเฮียบอกได้เลยว่า มันไม่มีที่ติตัวนี้ ในราคานี้ไม่มีที่ติ perfect สุดๆรีบบอกก่อนเลย5ดาวเฮียให้10ดาวนะฮะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วจุดขยับเฮียจะ ใส่ภาพ insert เข้าไปแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ไม่อยากจะขยับอะไรมากเพราะว่ามันติดเรื่องปีกเรื่องอะไรเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะฮะก็คือว่าจุดขยับมันดีดีทุกอย่างเฮียก็เลยเอาตัว ไปขุดตัวปี 2004 เนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะเปรียบเทียบนะฮะสองตัวนี้นะครับผมปี 2004 ก็คืออันนี้ปี 2020 KA ก็คืออันนี้นะครับผมสิ่งที่แตกต่างกันนะฮะบอกได้เลยว่าถึงมันจะเป็นตัวเดียวกันก็เถอะ สวยกว่าทุกมิติ ดีกว่าทุกมิตินะฮะเอาพูดถึงปีกก่อนละกันนะครับปีกตัวนี้นะครับมีความคม ไม่แพ้กันเลยนะฮะแต่คือสิ่งที่แตกต่างกันมากที่สุดก็คือปลายปีกตรงนี้นะครับผมนะให้ดูนะฮะปลายปีกตรงนี้ถ้าเกิดปี 2004 เนี่ยจะเป็นยางนะครับปี 2020 จะเป็น พลาสติกนะฮะอ่ะ ต่อไป หัวนะครับด้าน หูเนี่ยนะพูดง่ายๆว่าด้านหูเนี่ยจะมีมิติมากขึ้นปี 2004 เนี่ยจะเป็นสีเดียวนะครับปี 2020 เนี่ยจะมีขีด พลาสติกสีขาวแซมอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็มี decal ด้วยนะฮะเขานะฮะ สีจะสดขึ้นหน้าตาเนี่ยจะดูแบบเท่กว่านะฮะมีมิติขึ้นมากขึ้นนะฮะตรงคอมีการขยับ movement ได้ดีกว่านะครับไหล่ตรงนี้นะครับมีการขยับได้มากกว่านะครับผมหน้าอกนะฮะตรง Zero Type System เนี่ยปี 2004 เนี่ยจะทำอะไรไม่ได้ตัวปี 2020 เนี่ยตรง Zero Type System เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดให้เห็นคนขับได้นะฮะหรือให้เห็นนักบินได้นะฮะมีความเท่มีมิติมากขึ้นหน้าอกนะฮะปี 2004 นะครับหน้าอกปี 2020 มีมิติมีการ ดีไซน์ให้เท่ขึ้นนะฮะหัวไหล่นะครับปี 2004 เรียบๆเลยปี 2020 ตรงหัวไหล่สองข้างสามารถที่จะเปิดได้นะครับสามารถที่จะเปิดได้และมีปืนฮะมี detail มาให้เอวนะฮะขยับได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับมีมิติมากขึ้นในปี 2020 นะฮะกระโปรงนะครับขยับได้ ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับมีความแข็งแรงเท่มากนะฮะขานะครับในเรื่องปี 2020 กับ 2004 เนี่ยบอกได้เลยว่าทั้งขานะครับปี 2020 มีร่องมีสติกเกอร์มีการดีไซน์ที่ มีมิติมากขึ้นเยอะมากนะครับบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะฮะ แทบจะถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบดูกัน ซ้ายขวาเนี่ยบอกได้เลยว่าปี 2020 กินขาดนะฮะแต่อย่างว่ามัน10 กว่าปีแล้วอ่ะคือยังไงมันก็ดีแต่ถามว่าถ้าเกิดปี 2020 ยังไม่ออกมาตัวนี้ก็ยังดูหล่ออยู่นะครับผมแล้วก็ความสูงครับผมความสูงของปี 2020 นะครับที่ออกมาใหม่เนี่ยจะสูงกว่าประมาณ 5 ถึง 7 มิลลิเมตรนะฮะผม ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัดอะไรถึงแบบขนาดนั้นนะฮะเท่ไหมโคตรเท่นะแล้วก็ เนี่ยตรงหน้าอกอย่างที่บอกนะฮะเนี่ย Zero Type System ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้มันยืดออกได้นะครับให้เห็นนักบิน Zero Type System คืออะไร Zero Type System ตัวเนี้ยมันเป็น เหมือนกับอาวุธอันนึงอะที่อ่านใจคู่ต่อสู้ได้ว่าจะหลบไปทางไหนจะอะไรไปทางไหนแต่คือแลกด้วยมากับ การเสียพลังของคนขับนะฮะก็คือว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควรเลยอ่ะแล้วก็มาดูด้านหลังนี่ นะฮะปี 2004 นะฮะกับปี 2020 เนี่ยร่องแทบไม่มีเลยตัวนี้ปี 2020 ร่องเรื่องรายละเอียดมีมาครบจ้าบไปเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่แน่แน่แน่อ่ะ เรามาพูดถึงปี 2020 ต่อสิ่งที่ให้มาก็คือว่ามีบีมให้มาอีกหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็มีปืนนะครับผมซึ่งสามารถที่จะถือได้แขนไม่ตกเลยนะครับ นะฮะอีกหนึ่งคู่แล้วก็มือนะครับ ให้มาอีกนะครับแล้วก็ขนนก ให้มาอีกนะครับผมมือให้มาอีก 3 คู่เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ โล่นี้นะครับ บอกได้เลยว่าที่มันแปลงร่างได้แล้วก็เป็นโล่เนี่ย คมกริบนะฮะคือ ล่องเรื่องโมเนี่ยสวยงามมากอ่ะสิ่งที่ compare กันอีกอันหนึ่งก็คือ จะเป็น นี่ครับ รีวิวฝุ่นไม่ใช่อันนี้ เป็นAction Base ของปี 2004 นะครับมันก็จะเป็นแบบ อย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ปี 2020 มันให้มันเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ตัวนี้ ปรับองศาได้นะครับปรับองศาได้ไม่พอครับตรงนี้ ยืดได้นะฮะนี่ Action Base ปี 2020 โคตรเท่โคตรเท่โคตรดีโคตรจ้าบโคตร สุดยอด บอกได้เลยว่าสุดยอดไปเลยนะฮะเอางี้ดีกว่าถ้าใครชอบก็ไปหากันเลยแต่เฮียบอกเลยว่าตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะขาดตลาดแล้ววันเดียวหมดทุกร้านนะฮะแต่ถ้าเกิดใครชอบโดนเฮียป้ายยาตัวนี้นะจริงๆแล้วตัวนี้แทบจะไม่ต้องป้ายยาเลยมันดีของมันอยู่แล้วนะฮะ ถ้าใครจองรอบ2ก็ไปจองคะไปพีซะไปซื้อเก็บไว้เฮียบอกเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังครับไม่ต้องป้ายยานะครับผมเท่มากๆโอ้โห เนี่ยแปลงร่างได้แบบ เท่มากเลยเท่มากเลยนี่ ปืนของมันเนี่ยก็จะที่ไหล่เนี่ยแล้วก็ตรงนักบินของมันเนี่ย เดี๋ยวไปดูดีกว่าเดี๋ยวเฮียจะทำให้ดูมีภาพ insert นะจ๊ะเอางี้ดีกว่าถ้าใครชอบก็ไปจัดกันเลยแล้วก็ไปดูภาพ insert ใกล้ๆของ Wing Zero EW Ver.Ka ตัวนี้นะ รายละเอียดใกล้ๆ detail สวยๆไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ จะได้รีบ ไปจองถ้าใครยังไม่ได้จองนะฮะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะคะคลิปนี้เฮียขอตัวไปก่อนเลยบอกได้เลยว่าตัวนี้ดีแล้วที่ซื้อเก็บไว้2กล่องนะฮะแต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็อาจจะซื้อเก็บไว้แต่แค่นี้ก็พอละแต่อาจจะซื้อเอาไว้อีกกล่องหนึ่งก็คือว่า มีโอกาสถ้าเอาไปทำสีหรือ modify ตัวนี้ สวยเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ทำสีเฮียบอกได้เลยว่า โคตรจ้าบอ่ะโอเคถ้าใครชอบนะครับฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ